ใครฝันอยากขับรถลัดเลาะธรรมชาติสุดอลังการของไอซ์แลนด์ขอบอกว่าเช่ารถขับเองคือทางเลือกที่ดีที่สุดครับ แต่มันไม่ได้ง่ายเหมือนเช่ารถในเมืองทั่วไปนะครับ วันนี้SEAYAจะมาเล่าทุกเรื่องที่ควรรู้ก่อนเช่ารถเที่ยวไอซ์แลนด์พร้อมแชร์ประสบการณ์จริงที่พวกเราไปเจอกันมา ไปดูกันครับ จองรถยังไงให้เหมาะกับแผนเที่ยว อันดับแรกคือเลือกประเภทของรถให้เหมาะสมกับทริปครับ ถ้ามาหน้าหนาวหรือว่าจะขึ้นเขาเนี่ยแนะนำให้เช่ารถเป็น 4 wheel นะครับ ถ้าเป็นฤดูร้อนแบบพวกเราเนี่ยคือเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เลือกเช่ารถแบบขับเคลื่อน2ล้อก็พอครับ เราเดินทางกันมาหลายคนพร้อมกับสัมภาระเยอะแยะนะครับ เลยเลือกรถตู้ Renault Trafic นะครับ มี 11 ที่นั่งสามารถจุของได้เยอะมากครับ เราจองตรงผ่านเว็บ Blue Car Rental เพราะว่าราคาชัดเจน แล้วก็ไม่มีชาร์จบวกเพิ่มนะครับ เลือกรถเลือกประกันแล้วจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็เรียบร้อยเลยครับ เข้าใจเรื่องประกันรถให้ดี ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมีลมแรง หินลอย ถนนลูกรังเยอะ และฝุ่นภูเขาไฟที่กัดสีรถ ประกันพื้นฐานเนี่ยไม่พอครับ เพราะบางอย่างไม่ครอบคลุม เราจึงเลือก Full Protection ซึ่งรวมทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ ทั้งความเสียหายจากหิน รอยขีดข่วน ยางแตก กระจกร้าว ทรายหรือว่าเถ้าภูเขาไฟกัดสี ซึ่งคุ้มค่ามาก เพราะเราสบายใจทั้งทริป ไม่ต้องเครียดเรื่องอุบัติเหตุหรือค่าซ่อมใดๆครับ ขับรถในไอซ์แลนด์ต้องรู้อะไรบ้าง กฎจราจรที่ไอซ์แลนด์มีความเข้มงวดมากครับ ต้องเปิดไฟหน้าตลอดเวลา ห้ามใช้มือถือขณะขับขี่ ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนทางหลวง ระวังสะพานเลนเดียว ต้องรอให้ฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับ จุดลมแรง เช่นทางเปิดโล่ง หรือริมทะเล ต้องจับพวงมาลัยแน่นๆนะครับ Google Map เนี่ยนำทางได้แม่นยำพอสมควรครับ แต่แนะนำให้โหลดเวอร์ชันออฟไลน์ไว้ด้วยนะครับ เพราะบางพื้นที่ไม่มีสัญญาณเลยครับ น้ำมันที่จอดและที่พักริมทาง ปั๊มน้ำมันเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆครับ โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ เช่น N1 กับ Olis แต่ถ้าไปชนบทต้องวางแผนเติมให้ดี เพราะบางปั๊มไม่มีพนักงาน ให้ใช้บัตรเครดิตรูดที่เครื่องอัตโนมัติ และแนะนำให้มีบัตรเครดิตที่รองรับชิปแล้วก็พินด้วยนะครับ บางที่อาจจะขอรหัส 4 หลัก
แล้วก็ใส่พิน
สำหรับที่พักบางแห่งจะมีที่จอดฟรีหน้าบ้าน หรือให้ขับเข้าลานจอดโดยไม่ต้องเสียเพิ่มครับ รถคันใหญ่แบบพวกเราเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ เรื่องการจ่ายเงินที่จอดรถนะครับ ถ้าจอดรถเกินเวลาหรือว่าเวลาไหนที่เขาไม่ให้จอดฟรีนะครับ ก็ต้องมาจ่ายเงินที่ตู้นี้
ตอนนี้เราใช้แอปพลิเคชัน ก็คือถ้ามีแอปพลิเคชันเนี่ยชื่อแอป Paska ก็สามารถจ่ายเงินทางนั้นได้เลย ไม่ต้องมากดตรงนี้เหมือนกัน
โอเค
แต่ว่าวันนี้วันเสาร์หลัง4 โมงอ่ะ จอดฟรี แล้วก็วันอาทิตย์จอดฟรี ในโซน P2 นะ ตรงนี้คือโซน P2 ต้องรู้ว่าเป็นโซนอะไร
โอเค ไปกัน นี่จอดตรงนี้เรียบร้อยละ มองจากที่พักของพวกเราก็เห็นนะ ตรงนี้นะ ระวังการขับรถผ่านอุโมงค์ที่มีค่าผ่านทางในไอซ์แลนด์ อีกเรื่องที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวมักไม่รู้ก็คือการขับรถผ่านอุโมงค์ที่มีค่าผ่านทาง อย่างเช่นอุโมงค์ใกล้เมืองอาคูริลีในไอซ์แลนด์ตอนเหนือ จุดนี้ไม่มีด่านไม่มีป้ายเตือนชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบเก็บเงินหน้างาน เพราะที่นี่เขาใช้ระบบจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นครับ ด้วยหลังจากขับผ่านคุณจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ แล้วใส่ทะเบียนรถเพื่อจ่ายเงินเองภายใน 3 ชั่วโมง ถ้าลืมหรือจ่ายช้า บริษัทเช่าจะเรียกเก็บค่าปรับย้อนหลัง พร้อมค่าดำเนินการที่สูงมากครับ บางคนโดนค่าปรับเพิ่มเป็นพันบาทเลยก็มีนะครับสำหรับเราที่เช่ากับ Blue Car Rental ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรมาโดยตรงนะครับ โชคดีที่เรารู้เรื่องนี้ก่อน เลยเข้าเว็บไซต์ไปจ่ายเองในเวลาที่กำหนด โดยไม่โดนปรับเลยครับ ใครที่ขับผ่านจุดนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ขั้นตอนรับรถคืนรถง่ายกว่าที่คิด Blue Car Rental เนี่ยมีจุดรับคืนรถใกล้สนามบินเคาน์เตอร์หาง่าย พวกเราเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องเจอพนักงานเลย ไปถึงก็ไปรับกุญแจที่กล่องได้เลยครับ
โอ้ย อุ้ยน่ารัก เรียกเนี่ย
แล้วก็ดูนะว่ารถเราอยู่ที่โซนไหน
อันนี้คือโซนหนึ่ง
ของเราอยู่โซนหนึ่ง
โซนอยู่
ตอนตรวจรับรถเนี่ยเพื่อความสบายใจพวกเราแนะนำให้ถ่ายวิดีโอรอบคันไว้เลยนะครับมาเราต้องตรวจ เช็คดู ตรวจรายละเอียด ถ่ายคลิปไว้ และเนื่องจากเราซื้อประกันแบบ Full Protection ตอนคืนรถเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ทิ้งกุญแจไว้ที่เคาน์เตอร์หรือว่ากล่องนะครับ แล้วเดินกลับไปที่สนามบินได้เลยครับ
ตะกี้เราเข้าไปคืนรถตรงนี้ แล้วก็ตะกี้เราจอดไว้ที่เลนนี้ bye bye รถ เขาไม่เช็คอะไรเลยอ่ะ เขาแค่ถามว่าเราเติมน้ำมัน full tank ยัง แล้วเขาบอกว่า ประกันเรา cover ทุกอย่างแล้วก็ โอเค
พอขับรถเที่ยวในไอซ์แลนด์เนี่ยเราจะพบว่าของบางอย่างจำเป็นมากจริงๆครับและสามารถช่วยให้การเดินทางสบายยิ่งขึ้นครับและนี่คือรายการของที่อย่าลืมเตรียมไว้ในรถโดยเฉพาะถ้าเดินทางยาวๆเหมือนพวกเราครับ 1. ปลั๊กแปลงและที่ชาร์จในรถนะครับไฟฟ้าในไอซ์แลนด์ใช้หัวกลมแบบยุโรปต้องมีปลั๊กแปลงแล้วก็สาย USB Type C Lightning Micro USB เตรียมให้ครบครับ 2. ขวดน้ำดื่มและขนมพกพาเพราะบางช่วงเนี่ยถนนยาวมากไม่มีร้านค้าเลยแค่มีขนมกับน้ำช่วยชีวิตได้จริงๆครับ 3. เสื้อกันฝนและรองเท้ากันลื่น อากาศที่นี่เปลี่ยนแปลงไวครับ บางวันแดดออกแล้วก็แป๊บเดียวฝนก็ตกทันทีครับ 4. GPS หรือโหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้ในมือถือ ใช้ Google Map หรือ maps.me เพราะบางจุดไม่มีสัญญาณครับ 5. แอปเช็คพยากรณ์อากาศ ใช้ดูพยากรณ์อากาศแบบรายชั่วโมงในจุดที่เราไปครับ 6. ผ้าเช็ดรถหรือทิชชู่เปียก ใช้เช็ดรองเท้าหลังการเดินลุยโคลน หรือว่าใช้เช็ดมือก่อนกินข้าว อีกทั้งยังใช้เช็ดกระจกหน้ารถได้อีกครับ Power Bank สำหรับกล้องมือถือ โดยเฉพาะเวลานั่งรถยาวๆเนี่ยไม่มีจุดชาร์จนะครับ 8. ไฟฉาย เวลาที่เดินทางตอนกลางคืนเนี่ยมีไฟฉายติดไว้จะอุ่นใจมากครับ ของพวกนี้ไม่ต้องมีเยอะมากนะครับ แต่แค่มีติดรถไว้ช่วยเดินทางในไอซ์แลนด์จะสะดวกปลอดภัยและสนุกมากขึ้นครับ และนี่ก็คือเรื่องที่ควรรู้ก่อนเช่ารถครับที่ไอซ์แลนด์ครับทริปนี้เนี่ยเราขับรถเที่ยวไอซ์แลนด์กันแบบเต็มๆ 12 วันกันเลยครับ เช่ารถกับ Blue Car Rental พร้อมกับประกัน Full Protection ซึ่งทำให้เราสบายใจนะครับ ขับสนุกไม่ต้องกังวลเรื่องเสียหาย และรถที่พวกเราเช่าเนี่ยที่นั่งกว้างขวางขนของได้ครบครับ เดินทางกันหลายคนได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังวางแผนไปเที่ยวไอซ์แลนด์ด้วยตัวเองเนี่ย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนวางแผนได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ แล้วเจอกันทริปหน้าครับ SEAYA แล้วเจอกัน บ๊ายบาย